ทำได้สำเร็จบาส-เฟม พลิกแซง คู่อินโดนีเซีย หยิบแชมป์ขนไก่ไทยแลนด์ มาสเตอร์ส การแข่งขันแบดมินตันในศึก Princess สิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ส 2025 ทัวร์นาเมนต์ระดับ BWF World Tour Super 300 ที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติกรุงเทพมหานครเมื่อวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 ประเภทคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศ บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์กับเฟม สุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ 19 ของโลกพบกับดีจานเฟอร์ดินานายาตกับซีติฟาเดียซินวารามาดานติคู่มืออันดับ 213 ของโลกจากอินโดนีเซีย เกมแรกคู่ผสมอินโดนีเซียออกมาเล่นได้ดีเป็นฝ่ายออกนำก่อน 5-4 จากนั้นเกมกลับมาเสมอกัน 18-18 แต่ในช่วงท้ายคู่ผสมไทยมาพลาดตีเสียทำให้พ่ายไปก่อน 19-21 ตามหลัง 0-1 เกม 2 บาส-เฟม กลับมาเค้นฟอร์มเก่งไล่ตบทำแต้มเอาชนะไปได้ 21-17 ทำให้เสมอกัน 1-1 เกมต้องไปตัดสินใจเกมสุดท้าย ซึ่งคู่ผสมชาวไทยเล่นด้วยความมั่นใจตบเอาชนะไปได้แบบขาดลอย 21-13 คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จพร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญาจากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้บาส เดชาพลกับเฟม สุพิศราคว้าแชมป์ร่วมกันเป็นรายการที่ 4 ของทั้งคู่ต่อจากคุมาโมโตะเจแปนมาสเตอร์ 2024 ไซเอ็ดโมดีอินเดียอินเตอร์เนชั่นแนล 2024 และมาเลเซียโอเพ่น 2025